เวลาใช้งานก็ต้องเปิดออกมานะครับเป็น winch สลิงนะครับเบาะเห็นไหมครับ โอ้โหดูเนี่ยโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับอัปเกรดมาให้ที่สำคัญครับท่านผู้ชมดู auto 4 wheel สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมออฟโรดน่าใช้อีกหนึ่งคันจริงๆผมลงภาพนิ่งไปแล้วในหลายๆโพสต์ที่ผ่านมานะต้องบอกว่าเอาไปทดสอบอยู่นะครับเอาไปลองใช้งานแล้วก็ล่าสุดเอาไปที่ลาวใต้มานะครับเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนแล้วก็เอาไปสัมผัสบรรยากาศนะครับที่ลาวใต้ก็ถือว่าไปได้แล้วก็ออโต้โฟเนี่ยขับดีมากนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Strada นะครับ 2.8 VG Turbo ปี 2004 โฉมสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Triton นะครับเพราะ Triton ก็เริ่มปี 2548 หรือว่าปี 2005 นะครับคันนี้ต้องบอกว่ามีของอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอัปเกรดอะไรไปบ้างนะครับมาดูกัน กระจังหน้านะครับเดี๋ยวดูกระจังหน้าหน่อยกระจังหน้าจริงๆถ้าท่านผู้ชมเห็นปี 2004 จะไม่ใช่ทรงนี้นะกระจังหน้าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเบิกของแท้นะครับ 4,500 บาทของแท้เพื่อนะครับมาตัดตรงนี้ ท่านผู้ชมดูนะคือต้องตัดเพื่อที่จะใส่กันชน แต่งออฟโรดตรงนี้ได้นะครับก็ต้องมาตัดแต่งนะครับซื้อของแท้มาเลยจริงๆส่วนใหญ่ซื้อของเทียมก็ได้แต่คันนี้ซื้อของแท้มาเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับไฟหน้านะครับต้องบอกว่าในยุคก่อนเนี่ยไฟมันไม่สว่างนะครับเนี่ยโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะครับอัปเกรดมาให้เรียบร้อยถือว่าสว่างสะใจแน่นอนนะครับรวมถึงนะครับนี่ตรงกันชนหน้ามี fog lamp คู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็หัวใจสำคัญนะครับถ้าเข้าป่าอยากกลับมาได้ต้องมี winch นะครับนี่ช่วยคนอื่นไม่ได้ช่วยตัวเองไว้ก่อนนะครับก็คือ high winch นะฮะตัวนี้เป็น 12,000 ปอนด์ เดิมเลยเนี่ยเป็น winch สลิงนะครับนะฮะดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเวลาใช้งานก็ต้องเปิดออกมานะครับเป็น winch สลิงนะครับเพราะว่าหน้ากากที่เป็น roller แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นให้ winch สลิงมันดึงได้ง่ายนะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเชือกเรียบร้อยนะครับดึงง่ายนะครับใช้งานง่ายนี่โอเค ซ่อนไว้เรียบร้อยนี่ อ่ะดูด้านล่างหน่อยดูด้านล่างนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายดูด้านล่างนิดหนึ่งก็มีชุดยกนะครับของซันนะครับจริงๆของซันเลยเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยเจ้าของเดิมทำเป็นสีดำนะผมก็มาพ่นเพิ่มเพราะว่ามีหลายจุดที่มันเริ่มสีลอกนะครับผมก็พ่นใหม่นะครับให้เป็นสีดำล้วนให้มันดูไม่โดดมากนะครับถ้ารถสีดำก็อยากให้ดูมันมืดๆหน่อยนะครับอันนี้คือเก็บให้เรียบร้อยไม่มีรอยเยิ้มนะครับไม่ว่าจะเป็นขาไก่กล้องยาหรือว่าในส่วนของยางหุ้มเพลาขับต่างๆคือเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ มาดูช่วงล่างกันหน่อยคันนี้ลืมบอกไปยก4นิ้วนะยก4นิ้วชุดยกของซันนี่แหละนะครับ ปีกนกปรับองศานะเพราะว่ารถยกนี่แน่นอนนะครับก็ต้องปรับองศาให้ล้อในขนาดกับพื้นเพื่อไม่ให้มันกินยางนะครับ ล้อนะครับล้อเป็นขอบ16ยางเป็น BF Goodrich All Terrain นะครับเดี๋ยวให้ดูปียางนิดนึง เดี๋ยวให้ดูปียางนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน <laughs> อ๋อนี่ยางปี 2021 นะครับนะ BF Goodrich เนี่ยเป็นขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นลาย AT ก็จริงนะแต่ผมว่าหล่อแล้วก็ไปลุยนะครับหน้างานเนี่ยใช้ได้งานได้จริงแล้วก็เป็นแบรนด์เดียวที่มือ 2 แพงมากนะครับตัวนี้เป็น 285 75 ขอบ 16 นะครับมีฟรีล็อกให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้จริงนะครับนี่บิดใช้งานสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมหมดเลยนะ2008 Turbo Intercooler นะครับแล้วก็ ABS Airbag นะครับมีมาให้ในยุคก่อนถ้า รถออฟโรดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เป็นตัวท็อปสุดมี Airbag มี ABS มาให้อยู่แล้วนะครับบันไดข้างออฟโรดนะฟิล์มติดใหม่รอบคันสีเดิมหมดเลยนะอาจจะไม่สวยบ้างนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นรถสีดำแล้วก็มีรอยขีดข่วนบ้างนิดหน่อยนะต้องเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่ารถสีดำนะครับเห็นรอยง่ายอยู่แล้วนะครับ มี roll bar ด้านหลังนะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับทำสีใหม่ผมทำสีใหม่ให้นะครับเพราะว่าเดิมๆเขาก็จะลอกๆอะไรต่างๆก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ liner สวย นะอันนี้ถือว่าใช้ได้มีเชือก <laughs> มีเชือกลากหรือลากไปช่วยเขาคนอื่นมาเนี่ยฮะคนอื่นติดลมมาก็เลยจัดการลากเขานิดหนึ่งนะครับ อ่ะมาด้านหลังก็จะมีกันชนท้ายนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับตรงนี้ นะ เดี๋ยวดูช่วงล่างหน่อยนิดนึงนะครับท่านผู้ชมสังเกตยางอะไรไหม ยางอะไรไม่ลงพื้นเลยนะนี่นะครับเห็นลายดอกยางนะครับเต็มๆขาวไอ้เหลืองฟ้านี่ก็คือยางอะไรไม่ลงพื้นเลยนะครับช่วงล่างก็มีพ่นเก็บงานมาบ้างนะครับ ประมาณนี้โช้คเป็นของเลนโซ่นะครับแต่ขับดีนะอันนี้เกียร์เปลี่ยนนุ่มมากนะครับอ่ะสังเกตความเดิมนะเห็นไหมนี่เป็นของ TLT นะครับ Mitsubishi ราชบุรีบ้านโป่งนะ <laughs> อันนี้คืออยากให้ดูว่าสติกเกอร์นี่เดิมจากออกจากโรงงานเลยนะนี่เห็นไหมสติกเกอร์ต่างๆนะครับงานนี้พวกนี้ติดเพิ่มนะไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ฝาท้ายนะครับ 4 wheel Strada เดิมหมดเลย นี่เห็นไหม ถือว่าใช้ได้นะครับนี่เป็นแกลนดิส Strada ประมาณนี้อยากให้ดูรอบคันพาแบบละเอียดนิดนึงนะครับอยากช้าๆนิดนึงนะท่อเดินใหม่นะออกข้างนะครับนี่ยิงมาออกด้านข้างนะครับมาดูภายในกันหน่อยนะครับนี่ มืดหน่อยแต่ก็น่าจะพอเห็นอยู่นะครับดูแผงประตูหน่อยแล้วกัน ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับพวกผ้าพวกนี้ลอกหมดแล้วนะครับนี่พวกแผงประตูสวยนะ บางคันไม่ได้ขนาดนี้นะครับนี่พวกลายไม้นะครับกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าล็อกกระจกอะไรต่างๆใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ นี่อ่ะดูตัวเบาะหน่อยโห ท่านผู้ชมดูเบาะ ตึงเนี่ยเดี๋ยวขอดึงกุญแจก่อน นี่เบาะเห็นไหมครับ โอ้โหดู รอยเย็บคือผมชอบเบาะมิซูอยู่แล้วเขามีความหนาคือแบรนด์อื่นเนี่ยนะครับเป็นกำมะหยี่ก็จริงแต่ผ้าเขาจะบางแต่มิซูทำหนาแล้วก็ทรงฟองน้ำพวกเนี้ยมันดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ มิซูปรับเบาะด้านข้างเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่นะครับเลื่อน หน้าถอยหลังเนี่ยจะอยู่ตรงด้านข้างเลยไม่ได้ไปอยู่ตรงหน้าข้างหน้านะเนี่ยแยกใช้งานจริงพรมสวยนะครับนี่ขนาดไปลุยมาแล้วนะพรมยังดูดีอยู่เลยนะครับ นะตัวเบาะสวยมากแล้วก็ถ้าเป็นปี04แท้นะครับเบาะก็จะเป็นเขาเรียกเบาะเจาะรู <laughs> จริงๆก็หัวเบาะก็จะเป็นทรงโดนัทแบบนี้นะครับ พวงมาลัยนะพวงมาลัยมีลอกบ้างนิดหน่อยนะแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนี่คือพวงมาลัยเดิมๆนะมีแอร์แบ็กให้นะครับ แล้วก็อัปเกรดจอมานะครับเปลี่ยนจอเป็นจอ Android 10 นิ้ว ที่สำคัญครับท่านผู้ชมดู Auto 4 Wheel หายากมากมีน้อยมากนะครับแต่ให้ดูว่า Auto 4 Wheel จากโรงงานเดิมๆเลยเนี่ยจากรหัสดูจากรหัสเครื่องอะไรต่างๆตรงเป๊ะเพราะฉะนั้น คือ เดิมๆโรงงานเนี่ยหายากนะครับส่วนใหญ่จะเป็น G Wagon ที่เป็น Auto 4เดี๋ยวสตาร์ทหน่อยนะครับ โอ้โหชึ่งเดียวติดเลยนะครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์นะด้านหน้าให้ด้วย นะครับ นี่สวยนะครับแล้วก็แลนมิเตอร์ใช้งานได้นะแลนมิเตอร์ก็จะเป็น มี อุณหภูมิภายนอกนะครับ องศารถแล้วก็แรงดันแบตเตอรี่นะครับใช้งานได้ปกติเลขไมล์ดูเลขไมล์หน่อยนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 280,000 กิโลไม่ถึง 300,000 โลในรถปี 2004 ถือว่าใช้งานน้อยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวไปดู เครื่องยนต์กันนะครับอัปเกรดมานะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับอินเตอร์คูลเลอร์มีพัดลมนะฮะเห็นไหมพัดลมซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับพัดลมไฟฟ้าตอนนี้ก็จะเป่า อินเตอร์ช่วยเทอร์โบไปนะครับใช้งานได้จริง แล้วก็ พวกห้องเครื่องอะไรต่างๆคือไม่เยิ้มนะครับใช้งานได้ดีอัตราเร่งดีครับรอบเครื่องดี เกียร์เปลี่ยน smooth มากนะครับคันนี้ 4 wheel ใช้ได้ครับ ประมาณนี้นะครับมาถ่ายรายละเอียดนิดนึงนะครับฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนยังคงสมบูรณ์อยู่อาจจะมีลอกบ้างแต่ไม่ขาดไม่ย้วยนะครับนี่ใช้ได้ นะโช้คฝากระโปรงก็แข็งแรงนะโอเค เล่าให้ฟังยาวนิดนึงนะครับเล่าให้ฟังยาวนิดนึงก็อยากให้ เห็นรายละเอียดต่างๆในการ ตกแต่งนะครับเดี๋ยวมาเล่าราคาให้ฟัง Mitsubishi Strada 2008 VG Turbo ปี 2004 โฉมสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนเป็น Triton และที่สำคัญเป็น Auto 4 Wheel ขายอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับ 235,000 บาทใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 098-441-4994 098-441-4994 ใครที่สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยผมบอกเลยว่าคันนี้ช้าอดแน่นอนเพราะว่ามันไม่มีมาบ่อยนะครับบอกให้หาอีกคงหาไม่ได้นะคันนี้นะโอเคลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ